เรากำลัง มุ่งหน้าไปสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเราก็เดินไปกันเรื่อยๆนะฮะ
สถานที่เริงรมย์นะ
ย้อนกลับไปทาง เข้าห้องน้ำก่อนเลยนะ
เอามีห้องน้ำด้วยตรงนี้ หืม
ชิปตุ๊กตาเล่น
เอาที่วะ
ไม่หนูจะไปเข้าห้องน้ำ นี่นะฮะ สี่สิบบาทของเรา เราจะได้เงินได้ตุ๊กตากลับบ้านหรือเปล่า
ได้วะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย
ปล่อยทำไม เห็นไหมมันปล่อยอ่ะ
มันมีเวลาด้วยใช่ไหม ด้วย
มันปล่อยเลยโกง ใครมานี่นะเครื่องกูจับปั๊บปล่อยปั๊บเลยเราทำ
มาครับผมตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ Snap Club นะ ซึ่งเราเดินกันไปนะ เรียกรถก็ได้แต่อยากเดินชมเมืองแค่นั้นเอง
แล้วสภาพ อยู่ในซอยตอนนี้ก็ เงียบเหงาพอสมควรตอนนี้เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
ตีหนึ่งสามสิบหกนาทีนะ
กับอากาศอุณหภูมิตอนนี้
อุณหภูมิตอนนี้สิบเก้าองศา
ดีที่อากาศเย็นนะเพราะว่าเราเดินสบายมาก ถ้าอากาศร้อนๆเราก็
เมืองขอนแก่น สิบเก้าองศา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนห้าพฤศจิกา
จ้า
กิน
อยู่ พร้อมยัง
คุณอ่ะซีนอย
พี่เริ่มต้นเลยค่ะ ไปด้านหน้าไหม ไปดูด้านหน้าดีกว่า วันนี้อยู่ที่สแนปบาร์นะฮะ ชื่ออะไรอ่ะ
แข่งกันเบรกที่สองลงในรุ่นที่ชนะขอนแก่นด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักโดยสวัสดิภาพ เข้าลิฟต์ก่อนอันดับแรก นี่คือเศษซากที่เหลือ กลับมาถึงที่พักได้โดยสวัสดิภาพก็ถือว่าบุญพวกเราแล้วนะ ลิฟต์ถึงชั้นเราแล้ว สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพ แล้วค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ Aarabal Aarabal BOY ขอบคุณครับ